สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ในการพระราชทานเพลิงในการพระราชทานเพลิงศพนายมนตรียอดปัญญาอดีตประธานศาลฎีกา วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปเมรุหลวงหน้าพระพราอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพนายมนตรียอดปัญญาอดีตประธานศาลฎีกา นายมนตรีเกิดเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และเนติบัณฑิตไทย จากนั้นเข้ารับราชการในตำแหน่งอัยการผู้ช่วย กรมอัยการ ผู้ช่วยผู้พิพากษา และผู้พิพากษาศาลจังหวัดขอนแก่น และเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน จนได้รับตำแหน่งประธานศาลฎีกาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายมนตรีเป็นผู้ที่มีความรู้กฎหมายอย่างดีเยี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นผู้ที่รักการศึกษา ค้นคว้า และรวบรวมคำพิพากษาศาลฎีกาต่างๆ ด้วยความจำที่ดีเลิศ จนได้รับการกล่าวขานว่าเป็นตู้ฎีกาเคลื่อนที่ นอกจากนี้ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุ่มเท เสียสละอย่างเต็มกำลังความสามารถ และเป็นผู้ที่มีความสุภาพเรียบร้อย ครองตนด้วยความสมถะเรียบง่าย เป็นที่ยอมรับและเชื่อถือศรัทธาของผู้พิพากษา เจ้าหน้าที่ศาล และผู้ประกอบวิชาชีพกฎหมาย นอกจากงานด้านการพิจารณาพิพากษาคดีในศาลชั้นต้น